สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้จะมีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับรถที่กำลังจะเปิดตัวอีกแล้วนะครับ และเป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆ ของค่าย Honda เลยนะครับ นั่นก็คือ Honda City Minorchange นะครับ โดยภาพในวันนี้นะครับ จะเป็น Honda City Minorchange เวอร์ชันอินเดียนะครับ โดยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับ โดยภาพหลุดดังกล่าว เผยให้เห็นถึงดีไซน์ภายนอกที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เริ่มจากกันชนหน้าที่มาพร้อมกรอบไฟตัดหมอก แอล อี ดี แบบใหม่ที่ถูกลากยาวมาจากช่องดักอากาศด้านหน้า ล้อลอยของรุ่น วี แอล เปลี่ยนไปใช้ลวดลายที่ต่างจากรุ่นปัจจุบัน นอกจากนี้กันชนทางด้านหลังยังได้รับการปรับดีไซน์ขอบด้านล่างให้มีลักษณะคล้ายครีบ diffuser ตามสมัยนิยม สำหรับ Honda City Minorchange เวอร์ชันไทยนั้น คาดว่าจะมีงานออกแบบไม่ต่างจากเวอร์ชันอินเดีย แต่รุ่นท็อปสุดอย่าง อาร์ เอส ซึ่งมีจำหน่ายเฉพาะในไทยนั้นยังไม่มีภาพหลุดออกมาให้เห็นในขณะนี้ ด้านขุมกำลังนั้นก็ยังใช้เป็นเครื่องยนต์แบบเดิมเหมือนในปัจจุบัน ก็คือเบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ด็อก สิบสอง วาล์ว เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี ระบบแปรผันวาล์วทั้งแบบ วี เทค และ Dual วี ที ซี พ่วงเทอร์โบ พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้ารองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ไฮบริด เครื่องยนต์รหัส แอล อี บี เอ็ม เอ็ม ดี เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ที่ สามพันห้าร้อย ถึง แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สามพัน รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ส่วนด้านความปลอดภัยนั้นยังไม่มีข่าวหลุดออกมา ก็มาลุ้นกันนะครับว่ารุ่นนี้พอเข้ามาในไทยจะมีการเพิ่มหรือตัดออปชั่นตรงไหนไปบ้าง และราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ